ปีนี้ก่อนเนอะ
สำนักงานประมงอำเภอเมืองอุทัยธานี ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือน สิงหาคม สองห้าหกแปด วันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีเรื่องประชาสัมพันธ์ในที่ประชุม ดังนี้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ คุณภาพน้ำในแม่น้ำสะแกกรัง เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอเมืองอุทัยธานี ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเรื่องฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ วันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ต่ออายุทะเบียนเกษตรกรและขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ วันที่ หก สิงหาคม ติดตามเยี่ยมเยียนศูนย์สวกเครือข่ายด้านการประมง ที่ได้ยกระดับปี สองห้าหกเจ็ด และ สองห้าหกแปด การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ วันที่ เจ็ด สิงหาคม ช่วงเช้านะครับ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและต่ออายุทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นตัวแทนนายอำเภอเมืองอุทัยธานี ประชุมคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีหลังใหม่ครับ วันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสำคัญประจำชาติ ปลูกต้นไม้บริเวณที่สาธารณะหมู่ที่ สาม ตำบลเนินแจง อำเภอเมืองอุทัยธานี ช่วงสายรับต่ออายุทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทบหนึ่ง วันที่ สิบ สิงหาคม ร่วมกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ วัดอมฤตวารี อำเภอเมืองอุทัยธานี วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด เตรียมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันแม่แห่งชาติ วันที่ สิบสอง สิงหาคม ร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ วิทยาเขตหันตรา อบรมเกษตรกร การทำอาหารแบบลดต้นทุนจากเศษอาหารเศษผัก ให้แก่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชัง ในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานี จำนวน ยี่สิบ ราย ช่วงบ่ายตรวจสอบบ่อเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และระบุพิกัดของเกษตรกรที่ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ